อ่าโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอเคครับนี่วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับนี่วิธีทำให้ skin เรานะครับนี่มีผ้าคลุมแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าก็นั่นคือครับต้องลง mod นะครับอ่าแต่มันก็เหมือนว่าไม่เชิง mod นะมันจะแบบเป็นเชิงเขาเรียกว่าอะไรนะ add-on add-on อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับโอเคครับก็ให้เรานะครับไปโหลดไฟล์ของ add-on มานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนี่ครับพอโหลดมาปั๊บนะครับนี่ครับก็ให้เราครับนี่ครับเข้ามาที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพื่อหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับนี่มันจะชื่อไฟล์แบบนี้ครับแล้วก็ให้เราครับทำการกดค้างแบบนี้นะครับนี่แล้วก็กดเพิ่มเติมครับแล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับแล้วก็กดตกลงนะครับแบบนี้อ่านี่ครับก็จะได้แฟ้มนี้มานะครับก็ให้เราครับทำการกดเข้าไปนะครับหนึ่งทีนะครับนี่ครับ copy แฟ้มนี้นะครับนี่ก็คือในแฟ้มก็คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือให้เราครับ copy แฟ้มนะครับที่มันมีเนี่ยครับไฟล์พวกนี้มานะครับนี่ก็ถ้าสมมุติเจอนี่นะครับไฟล์พวกนี้ก็ให้กด back หนึ่งทีครับแล้วก็กด copy นะครับแบบนี้อ่ะกดคัดลอกแล้วก็ให้เราครับไปวางไว้ที่นะครับเกม com mojang นะครับแล้วก็ resource pack นะครับแบบนี้อ่าแล้วก็กดวางนะครับอันนี้ผมมีอยู่แล้วผมก็จะไม่กดวางแล้วกันเนาะก็ยกเลิกโอเคก็บางเครื่องนะครับอาจจะไม่มีแฟ้มนี้ครับก็ให้เราสร้างแฟ้มมานะครับนี่ครับโดยตั้งชื่อแบบนี้ครับ resource pack แบบนี้ครับ R E S O U R C E นะครับ underscore P A C K S นะครับแบบนี้อ่ะแล้วก็นะครับพอวางเสร็จปั๊บนะครับก็ให้เรานะครับหา เนี่ยครับหายังไงล่ะหา skin เรานะครับนี่ครับมาวางที่นี่นะครับสมมุติตอนแรกอ่าเนี่ยครับมันจะเป็นแบบสตีฟธรรมดาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมวางให้ดูเลยดีกว่าแบบนี้ครับมันจะได้แบบเข้าใจเนาะ เดี๋ยวแบบพอสอนไปแล้วแบบคนอื่นไม่เข้าใจโอเคก็นี่ครับ copy มาเนี่ยครับ copy แฟ้มนี้ โป๊ะคัดลอกคัดลอกแล้วก็นี่ครับมาวางไว้ที่ resource pack นะครับกดวางแบบนี้อ่าแล้วก็นี่ครับไปหา ไฟล์ skin ของเรานะครับเพราะว่าตอนแรกครับมันจะเป็นแบบ skin ธรรมดาใช่ไหมล่ะสตีฟกับอเล็กใช่ไหมล่ะอ่าก็ให้เราไปหา ภาพ skin ของเรานะครับผมก็ไปอยู่ที่นี้มั้งเห็น skin ผมก็นี่ครับอยู่ที่ custom นะครับ skin ของผมอ่าของท่านผู้ชมก็ไม่รู้อยู่ไหนครับก็ต้องไปหาเองนะครับอ่านะครับแล้วก็ ให้เราครับทำการก๊อป skin นะครับอันนี้อ่าของเราครับมาไว้ที่นี่ครับนี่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 ครับนี่มาไว้ที่แฟ้มนี้นะครับนี่กดวางครับแบบนี้อ่ะแล้วก็ให้เราครับทำการลบ skin สตีฟอันเก่านะครับก็กดลบไปแบบนี้ครับแล้วก็ให้เราครับเปลี่ยนชื่อ skin ที่เราก๊อปมานะครับก็ให้เราครับเปลี่ยนเป็นชื่อสตีฟนะครับโอเค Steve S T E V E นะครับ อ่า ก็คือเหมือนเราแบบเอาไฟล์ skin เรานะครับ มาแทนไฟล์ skin สตีฟนั่นเองนะครับ จะเอาอีก skin มานั้นก็ได้ครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้สอง skin นะครับ โอเค ก็นี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ให้เราครับทำการเข้า Minecraft พี อี นะครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ แล้วก็ให้เราครับ นี่ครับ เข้ามาตรง Option นะครับ ตั้งค่า แล้วก็ดูตรง Texture Pack นะครับ เออ นี่ครับ Texture Pack แล้วก็กด Manage นะครับ นี่ แล้วก็ให้เราครับ นี่ ตอนแรกจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ ให้เราครับ กดนะครับ อันแรกครับ เนี่ย ที่ชื่อ Custom Skin with อะไรสักอย่างนะครับ หน้าจอมันเล็ก <laughs> โอเคครับ ก็ทำให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ให้ได้นะครับ เนี่ย ให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ให้ได้ โอเค ถ้ามันมาอยู่ฝั่งนี้ได้แล้วครับ ก็คือเราครับสามารถใช้ Add-on ได้แล้วนะครับ อ่า ก็แบบแป๊บแป๊บแป๊บนี่ครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ นี่มันก็จะไม่สามารถนี่ครับใช้ได้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ อ่า แต่พอแบบเราลงได้แล้วปั๊บนะครับ นี่ก็กดไปแบบนี้ อ่า ให้มันมาอยู่ทางฝั่งขวานะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ เราจะสามารถใช้ skin นะครับที่มีผ้าคลุมได้นะครับ แบบนี้ อ่า เนี่ยแบบนี้ครับ ก็กด confirm skin ไปนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็เข้าโลกเลยนะครับ แบบนี้ อ๋อ แค่นี้ครับ ก็เล่นได้แล้ว โอ้โห ดูครับ จ้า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 โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ ยูฮู <laughs>